ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงสวยๆนะครับของเราเนื้อที่สิบไร่สองงานเศษนะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลเขาดินอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับของเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนเนี่ยนะครับนะครับ ไปยันโน่นเลยนะครับเราจะได้ความกว้างอยู่ประมาณสามร้อยเมตรนะครับถือว่าสวยมากนะครับที่ดินเนื้อที่ไม่มากนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น นะครับเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินสวยๆนะครับจะซื้อเก็บเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับถือว่าเหมาะมากนะครับเพราะว่า เราได้ความกว้างนะครับค่อนข้างเยอะนะครับนะเนี่ยครับจะแบ่งเป็นล็อก คนละสองไร่สามไร่ให้ลูกให้หลานนะครับก็ยังได้เลยนะครับเพราะว่าได้หน้ากว้างที่ติดถนนนะครับถนนแล้วก็ไม่ต้องไปทำละนะครับเพราะว่าถนนเนี่ยเขายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับนะนี่ครับของเราวิวดีด้วยนะครับเนี่ยมองไปแต่ข้างแถบนี้นะครับเนี่ย ของเราจะมีต้นไม้มีต้นมะพร้าวนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งออกไปประมาณสามร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนคอนกรีตด้านหน้านะครับนี่ครับด้านหน้าที่เราเห็นนะครับจะเป็นถนนคอนกรีตอย่างดีเลยนะครับเพิ่งจะทำใหม่ๆนะครับนะครับถ้าตัดตรงๆเนี่ยครับก็จะถึงแปลงที่ดินของเรานะแต่เราต้องไปทางนี้นะครับเนี่ย วิ่งออกไปนี่นะครับเดี๋ยวอีกอนาคตนะครับอีกหน่อยเดี๋ยวอบตก็ก็ ทำลาดยางนะครับของเราติดถนนน้ำไฟพร้อมเลยนะครับ นี่ครับเราจะออกไปด้านแถบนี้นะครับเนี่ยครับทางนี้เราก็ไปได้นะครับนะไปเนี่ยนะครับแล้วก็วนวนมาหาถนนคอนกรีตด้านหน้านี่นะครับ อ่านี่ครับที่รถกำลังวิ่งอยู่นะครับอันนี้คือเป็นถนนคอนกรีตนะครับ นะครับถ้าเป็นแปลงสิบสี่ไร่นะครับที่ผมเคยมารีวิวรอบที่แล้วนั่นเนี่ยนะครับเรามองไปเนี่ยครับเราจะมองเห็นกระต๊อบอยู่นะครับ นี่นะครับเนี่ยตรงตรงกระต๊อบนู่นเลยนู่นๆกระต๊อบนู่นนะนี่ครับแปลงนั้นก็สวยนะครับแปลงนั้นอ่าสิบสี่ไร่นะครับ เนี่ยของเราแปลงสิบไร่จะอยู่แถบนี้นะครับเนี่ยครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปเทศบาลเขาดินนะครับก็อยู่ที่ สามกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับก็อยู่ที่สิบเอ็ดกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงถนนใหญ่เส้นสามสี่ศูนย์นะครับเข้ามาก็อยู่ที่สิบเอ็ดกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับ ก็อยู่ที่สิบไอ้ร้อยสิบหกกิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดกิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับเนี่ยครับทางนี้จะออกไปทางถนน คอนกรีตนะครับ เนี่ยบริเวณด้านแถบนี้นะครับ วิวดีด้วยนะครับ เนี่ยส่วนนี้จะเป็นแปลงข้างเคียงกับเรานะครับเนี่ยครับส่วนนี้จะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับของเราจะได้ความกว้างนะครับค่อนข้างเยอะนะเนี่ยครับ สามร้อย สามร้อยกว่าเมตรเลยนะครับติดถนนอ่านี่นะครับในถนนลูกหลังเนี่ยแล้วเขายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาเริ่มตั้งแต่อ่าตรงจุดนู้นก่อนนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเราที่ติดถนนอีกด้านหนึ่งนะครับนะนี่ครับนี่ครับ เราจะได้ความกว้างนะครับจากตรงนี้นะครับนะที่เรามองเห็นคันตรงๆนี่นะครับนี่ครับจากนี้นะครับปึ๊บเราไปถึงตรงต้นมะพร้าวนะครับ ด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบเมตรนะครับเนี่ยครับติดถนนด้านแถบนี้นะครับนะครับแล้วก็ตรงไปนี่นะครับนะครับสี่สิบเมตรนะครับส่วนนี้นะครับจะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับ นะครับด้านแถบโน้นนะครับที่เราเห็นเป็นต้นยูคาสีสวยนะครับวิวดีๆนะครับอันนั้นก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับที่เราติดถนนนะครับแต่ด้านแถบมันจะติดถนนยาวเลยนะครับสวยนะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสวยๆนะครับ อยากจะเอาไว้ปลูกป่านะครับทำโคกหนองนานะครับเนี่ยเหมาะเลยนะครับของเราติดถนนน้ำไฟพร้อมนะครับ พอถัดจากแปลงที่ดินของเราเข้าไปนะเนี่ยครับนิดเดียวเนี่ยที่เรามองเห็นต้นสักเยอะๆนะนะครับอันนั้นคนกรุงเทพนะครับที่เขามาซื้อไว้นะครับแล้วก็ปลูก ต้นสัก ปลูกต้นยางนานะครับทำเขาเรียกว่าทำเหมือนกับ บรรยากาศโคกหนองนาเลยนะครับนะครับปลูกต้นไม้ไว้เยอะแยะเลยนะครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับเมื่อกี้ผมลองอขับรถ ผ่านเข้าไปดูนะครับในคนกรุงเทพซื้อไว้แล้วนะนะครับของเราก็เนื้อที่ไม่เยอะด้วยนะครับเนื้อที่สิบไร่ สองงานเศษนะครับ เราจะปลูก ข้าวอยู่นะครับ นี่ครับของเราจะมาถึงประมาณนี้นะครับนะประมาณเสาไฟฟ้าเนี่ยครับแล้วก็จากเนี้ยผมย้อนกลับไปนี่นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับของเราลักษณะประมาณนี้นะครับนะเนี่ยครับลักษณะนี้เลยนะผมให้ดูผังนะ นี่ครับ นี่นะครับตรงตรงจุดสี่สิบเมตรนะครับอันนี้คือก็คือตรงนี้นะครับมานี่นะครับ แล้วก็ของเรานะครับจากนั้นเราจะไปขยัก ตรงกอไผ่นะครับในลักษณะนี้เลยนะครับนะเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ดูตามนี้เลยนะครับ นะครับแล้วก็จากนี้นะครับด้านแถบนี้นะครับเราจะได้หน้ากว้างนะครับค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยครับจากนี้นะครับ เราไปนู่นเลยนะครับเราจะได้ความกว้างนะครับที่ติดถนน อันนี้เขายกให้เป็นสาธารณประโยชน์นะครับจะได้ความกว้างอยู่ประมาณสามร้อยยี่สิบเมตรนะครับเนี่ยถือว่าสวยเลยนะครับ เนี่ยของเราจะเป็นลักษณะเหมือนกับนี่แหละครับนะเนี่ยครับเนี่ยสองข้างฝั่งนะครับ ใช้ได้เลยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสวยๆนะครับ นี่ครับแล้วก็ส่วนตรงด้านที่ติดถนนแถบนี้นะครับทางเจ้าของจะปลูกต้นมะพร้าวเอาไว้นะครับปลูกมะพร้าวปลูกต้นยูคานะครับแล้วก็มีต้นสักด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยวิวดีด้วยนะครับ ครับส่วนด้านที่หันหน้า มาทางถนนด้านแถบนี้นะครับทางนี้จะเป็นทางทิศตะวันตก นะครับด้านแถบนี้นะนี่ครับทิศตะวันตกเป็นด้านแถบนี้นะครับ เนี่ยครับที่เราเห็นเป็นต้นสักนะครับอันนี้คนกรุงเทพนะครับเขาซื้อไว้แล้วนะครับแล้วก็ปลูกป่านะครับ นี่ครับของเรานะครับพอมาถึงตรงนี้นะ จากตรงถนนนะครับปื้อมาถึงตรงกอไผ่นะครับของเราก็จะขยักออกไปนะครับ เนี่ยครับจากนี้นะครับไปถึงตรงต้นมะพร้าวด้านหลังนะครับด้านแถบนี้ครับจะลึกอยู่ที่ประมาณหกสิบเมตรแล้วนะครับจากนี้ไปถึงนู่นนะนี่ครับเนี่ย เนี่ย เอฟ ซี ดูอย่างนี้เลยนะครับนะนี่ครับนี่นะครับเนี่ย ขังเราประมาณนี้นะครับนะคร่าวๆนะครับ นี่ครับของเราโฉนดจะเป็นสองใบนะครับ เนี่ยส่วนแปลงนี้นะครับ จะอยู่ประมาณ สามไร่สองงานเศษๆนะครับนะนี่ครับ แล้วก็ถัดถัดจากเราไปนะครับอันนั้นเจ็ดไร่นะครับแต่ทางเจ้าของนี่คือขายรวมไปหมดเลยนะนะครับแล้วก็ดีเราได้หน้ากว้างเยอะนะครับ เห็นไหมครับเราอยากจะแบ่งให้ลูกนะครับมีลูกมีเพื่อนนะครับซื้อหุ้นกันนะครับแบ่งแบ่งได้หมดเลยนะครับแล้วก็มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ เนี่ยวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับก็ มาปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้ได้นะครับทำรั้วรอบขอบชิดนะครับได้เลยนะครับเนี่ยพอถัดจากเราเข้าไปนะครับ นะครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยที่เขามาซื้อไว้นะครับแล้วก็ปลูกผักปลูกอะไรอยู่ด้านในนะครับเนี่ยรถจอดอยู่สองสามคันนะครับ ของเราจะเป็นพื้นนาอยู่นะครับ นะครับแล้วก็กันเอาไว้นะครับจาก ขอบ อ่าคันนาเรานะนี่ครับไหม เป็นถนนนะครับถนนค่อนข้างกว้างเลยนะครับ รถ สามารถที่จะวิ่งสวนกันได้นะครับถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ครับส่วนแปลงนี้นะครับแปลง สามไร่สองงานเศษๆนะครับนะนี่ครับแปลงนี้นะครับจะอยู่ถึงตรงนี้นะครับ แต่เราขายรวมไปหมดเลยนะครับขายรวมทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยส่วนนี้นะครับ ก็เป็นแปลงเจ็ดไร่กว่านะครับโฉนดจะเป็นสองใบนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินสวยๆนะครับหน้ากว้างๆนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับแจ้งแจ้งมาล่วงหน้านะครับ ถ้า เอฟ ซี ถ้ามาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อย สิบหกกิโลนะครับแต่ถ้ามาจากทางจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดกิโลนะครับอันนี้คือระยะทางในการเดินทางนะครับ แต่ถ้าเรามาจาก อำเภอเดิมบางนางบวชนะครับเข้ามาก็อยู่ที่สิบเอ็ดกิโลนะครับก็จะมาถึงแปลงที่ดินของเราแล้วนะนี่ครับ นะครับน่าซื้อเก็บเอาไว้นะครับถ้าเราซื้อนะครับเรายังไม่ทำอะไรนะครับเราก็ให้คนเขาเช่าทำนาก็ได้นะครับเช่าทำนา เนี่ยครับที่ดินของเราก็จะได้ไม่รกนะครับแต่ให้คนเขาเช่านะครับ ตอนนี้คนเขาเช่าอยู่นะครับเนี่ยข้าวสวยด้วยนะนี่ครับ เนี่ยจะปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนก็ยังได้นะครับ นี่ครับตักดินขึ้นมาทำโคกปลูกบ้านหน่อยนะครับมีบ่อมีบ่อเอาไว้เลี้ยงปลาเก็บน้ำเอาไว้ใช้นะครับแล้วก็พื้นที่รอบนะครับเราก็ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรนะครับ เพราะแถวนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับ นะครับบรรยากาศดีวิวดีด้วยนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตด้านท้ายนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับนะนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับเนี่ยของเราก็ตรงไปตามแนว ชายขอบที่เราเห็นปลูกต้นกล้วยนี่นะนี่ครับนี่ครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเราก็จะมีเป็นเหมือนกับลำรางนะครับเป็นลำรางสาธารณประโยชน์เลยนะครับเวลาเขาจะดึงน้ำนะครับนะเนี่ยครับก็ดึงน้ำจากนี่นะครับเนี่ยเข้ามานี่ปุ๊บเข้ามา ลอดเนี่ยครับเนี่ยแล้วก็มา ลงตรงนาของเรานะครับเวลานั้นเราก็ดึงน้ำไปรดต้นไม้ดูแลต้นไม้ของเราได้นะครับอันนี้เป็นสาธารณประโยชน์เลยนะครับ นี่ครับแนวขอบเขตของเรานะครับ เนี่ยอันนี้คือเสาเขตของแปลงสามไร่นะครับสามไร่สองงานเศษนะครับ เนี่ยครับไปนี่นะครับแล้วก็ขยักนี่นะขยักตรงบ้านนะครับแล้วก็ไปนู่นเลยนะครับเนี่ยส่วนนี้จะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับ สวยนะครับใช้ได้นะครับที่ดินถือว่าราคายังจับต้องได้อยู่นะครับท่านใดชอบสนใจนะครับอยากจะดูพื้นที่จริงนะครับก็แจ้งมานะครับถ้าชอบก็ต่อรองกันไปนะครับ นี่ครับจากตรงที่ผมยืนนี่นะครับลึกไปหาถนนนะนะครับถนนที่ผมเดินอยู่นะครับก็อยู่ที่ประมาณหกสิบเมตรนะครับเนี่ยส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ของเราเลยนะครับ เนี่ยทางน้ำขึ้นน้ำลงนะครับมีเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นสาธารณประโยชน์ด้วยนะครับ นะครับของเราไปถึงยันโน่นเลยนะเนี่ยครับ เนี่ยครับลมพัดเบาๆนะครับโอ้โหเย็นสบายดีนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศดีวิวดีด้วยนะครับ นี่ครับส่วนนี้คือ ลำรางนะครับอันนี้คือลำรางสาธารณประโยชน์นะครับที่อยู่ด้านท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับเราจะดึงน้ำมา ทำนานะครับทำเกษตรนะครับก็สามารถที่จะดึงน้ำมาใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับ เนี่ยครับนี่คือเพื่อนบ้านนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับเรานะเนี่ยครับ นะครับของเราตรงไปนู่นเลยนะครับตรงไปสุดนู่นเลยนะครับ นี่นะครับสุดเสาเขตตรงนี้นะครับ นี่ครับเสาเขตของเรานะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับนี่ครับ นี่นะครับ เลขนะครับสองหนึ่งสี่ห้านะครับนะนี่ครับ แล้วก็จากตัวนี้นะครับผมหมุนตัวปื๊บไปนี่นะครับ นี่ครับของเราไปนู่นเลยนะครับ นะครับถือว่าใช้ได้นะครับเราไม่ติดกับใครด้วยนะครับมี ลำรางสาธารณประโยชน์นะครับอยู่ด้านหลังนะครับเนี่ยขวางเอาไว้นะครับเป็นส่วนตัวด้วยนะครับและด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับออกไปนี่นะครับอันนี้ก็ไม่ติดกับใครอีกนะครับจะเป็นถนนที่ขวางอยู่นะครับ นะครับถือว่าสวยนะครับ ได้ความกว้างด้านหน้าที่ติดถนนค่อนข้างเยอะนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น นะครับ ตัวนี้เขากำลังปรับพื้นที่นะครับเนี่ยกำลังเตรียมดินที่จะ ทำนากันแล้วนะครับ ครับด้านแถบนี้นะครับเสาเขตเราอยู่ตรงนี้นะนี่ครับ เนี่ยครับชัดเจนนะครับเนี่ยแล้วก็ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านแถบนี้นะครับ นะครับเราก็จะมี ลำรางสาธารณประโยชน์นะครับ ทั้งด้านข้างนะครับ แล้วก็ทั้งด้านหลังนู่นเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยครับ ถือว่าเราไม่ติดกับใครไม่ยุ่งกับใครเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ จะทำอะไรก็ได้นะครับ นี่ครับแล้วก็จากนี้นะนี่ครับเราขึ้นมานี่นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นถนนละนะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นถนนนะครับ นี่ครับของเรา แนวขอบนะครับนะเราตรงนี้นะครับเดี๋ยวเห็นเสานี่นะนี่ครับเนี่ยส่วนนี้นะครับจะเป็น ที่ดินของเราที่อยู่ด้านแถบนี้นะครับเนี่ยถนนมาสุดของเราเลยนะครับเนี่ยพอนี้นะครับ ถนนก็เข้าไปนี่นะครับเนี่ยเนี่ยเพื่อนบ้านนะครับ ที่เขาปลูกมะม่วงปลูกเอาไว้นะครับเนี่ยรถจอดอยู่นี่นะครับเนี่ยถือว่าบรรยากาศดีเลยนะครับ ที่ดินเราอยู่นี่นะครับ เนี่ยครับบรรยากาศดีนะครับ เนี่ยครับส่วนด้านนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่นะครับ ข้างเคียงกับเรานะครับ นี่ครับส่วนนี้จะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับเนี่ยครับเราไม่ติดไม่ยุ่งกับใครเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะสำหรับท่านที่ชอบแบบนี้นะครับเนี่ยหน้าบ้านของเรากันนะครับ ก็จะมีต้นยางนานะครับ เนี่ยกำลังโตเลยนะครับ เป็นร่มเป็นเงาด้วยนะครับ ด้านหน้าก็ติดถนนนะครับ มีรางน้ำนะครับ รางน้ำสาธารณประโยชน์นะครับทำไว้ชัดเจนนะครับแนวขอบเขตก็ชัดเจนนะครับ ด้านหลังเราก็มีลำรางสาธารณประโยชน์อีกนะครับ นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับ ที่ดินแปลงเนื้อที่สิบไร่สองงานเศษนะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลเขาดินอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น นะครับ วันนี้ผมก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ขอบคุณทุกท่าน วันนี้ผมและทีมงานก็ bye bye ขอบคุณครับ